สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อผักที่ตลาดนัด ไปพบไปเจอกันได้เลยค่ะ หน่อไม้ยาย นี่สามสิบบาท สองหน่อสามสิบ มาหน่อไม้ก็ถูกนะเนี่ย อันนี้ยี่สิบห้าบาทเองเนี่ยหน่อไม้ สิบห้าบาท หน่อไม้สด ดอกฟักทองก็มีนะ ซื้อไข่ ร้านไข่มาขายไหมเนี่ย โอ้โห ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนโลเท่าไหร่เนี่ย ทุเรียนโลเท่าไหร่เนี่ย ทุเรียนโลเท่าไหร่
ร้อย
เออ หนึ่งร้อยบาทยาย สวยดีนะเนี่ย ลูกนี้ก็งาม ลูกนี้ก็งาม โลละร้อย ซื้อไข่อะ เอาไข่มาขายไหมเนี่ย โอ้ย ไข่ไม่มา ไปซื้อไข่ อืม ไส้กรอก
อ๋อมาควายရှိတာကိုအဖွားရှိတဲ့ခိုင်တယ်ကိုအဖွားရှိတာကိုအိမ်မှာ
ไม่ได้พกตังค์มาอีกวะ ไม่ซื้อ ปลาปลานิล ตัวนี้ยังไม่ตายเลย โอ้ น้ำท่วม ไข่ไม่มาขายเลย โอเค จะซื้ออะไรกินดีนะ มาตลาดนัด มาตลาดนัดซื้ออะไรกินดีเนี่ย อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
บาทจ้ะ
ข้อละสิบบาท เอาให้หนูสาม สามอัน อันนี้เป็นหมูใช่ไหม อันนี้เอาหมู อันนี้เนื้อเนาะ เนื้อน่ากินมากเลย คุณยายมาขายทุกวันเลยใช่ไหม
มันเอาช่วงเศรษฐกิจว่าเรามาทันก็
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเพื่อนหนูเห็นหนูจะให้เพื่อนฝากซื้อด้วยไง เลยถามว่า มาทุกวันไหม
ก็ได้มาทุกวันบางทีก็ไม่ได้มา
บางทีบางทีก็เอามาขายทุกวันใช่ไหม
จ้าบางทีก็มาทุกวัน
อ๋อ
มายายก็ขายไม่เป็นสุขแต่นั่งจ้องมองอยู่น่ะ
อ๋อ
กลัวมันมาไล่ จับ
<laughs> บางทีเพื่อนหนูเห็นในคลิปเงี้ยเขาจะฝากซื้ออะไรเงี้ย อืม อันนี้มันเป็นยังเนี่ย
ทำใหม่
อันนี้มันเปรี้ยวยัง
ยังถึงจะทำทำ
อ๋อเพิ่งจะทำ เออ
พรุ่งนี้
น่าสนนะเนี่ย
เดี๋ยว
อืม ขอบ
ทำใหม่
ขอบคุณค่ะ ฝั่งนู้นเขาขายอะไรวะน่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูอยู่ ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ โอ้โห ปลา โอ้โห เต็มเลย โอ้ อันนี้โลละสองร้อย กุ้งนะ มีปลาอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ปลากระพงตัวละร้อยเหรอ
โลละร้อย โลละร้อย
โลละร้อยหรือว่าตัวละร้อย โลละร้อย
โลละร้อย
โอ้
โลละโลแล้ว
หนู <laughs> ตัวใหญ่โพด
หัวมันโลละห้าสิบบาท
เออ
เดี๋ยวหัวให้เจ้าตูมันอยู่เนี่ย
เนียน โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ ปลา ปลาอะไร ปลาทะเล โอ้ คนก็ตก อันนี้ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย พ่อค้า พ่อ พ่อค้านี่ พ่อค้านี่ปลาอะไรเนี่ย ปลากระเบนเหรอ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยปลากระเบน คนเต็มเลยเนี่ย มี ปลาสุดยอดเลย มีแต่ปลาเต็มเลย โอ้ปลาทะเลทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ไม่รู้ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย นี่ปลาช่อน อือหือ ปลาเต็มไปหมด ส่วนมากจะไม่มีคนไทยนะ ส่วนมากจะเป็นคนพม่าทางนั้นเลย กุ้ง
เหมือนกันเหมือนกันสายนี้
กุ้งอันนั้นสี่สิบบาทเหรอ
ไม่มีวันนี้
สี่สิบบาทหรืออะไรนะ ร้อยสี่สิบหรือร้อย ร้อยเจ็ดเหรออ๋อ <laughs> เขียนตัวหนังสือเขียนตัวเลข อันนี้โลละสองร้อย
ร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ด เต็ม ของทะเลเต็มเลย จะมาซื้อไข่เนี่ย
แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง
มีไข่ขายไหมเนี่ย
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ